ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้ คู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูล การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้ คู่ระหว่างทีมดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปะทะหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามบาร์มอนเลน เวลาตีสองสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ทีมเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้น ปัจจุบันพวกเขาอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายของตารางคะแนน โดยในเกมนี้พวกเขาจะเปิดบ้านสนามบาร์มอนเลน พบกับทีมแชมป์เก่าอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล ที่ปัจจุบันอยู่ในลำดับที่ หก โดยทั้งคู่ผ่านการแข่งขันไปแล้ว ยี่สิบห้า เกม ทีมเจ้าบ้านมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนเท่านั้น ตามหลังฟูลแลมทีมอันดับที่ สิบแปด อยู่ถึง สิบเอ็ด คะแนน การต่อสู้ดิ้นรนหนีตกชั้นเป็นงานที่หนักสุดๆของคริสไวเดอร์ กุนซือของทีมเจ้าบ้านในตอนนี้ เช่นเดียวกันกับทีมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูล การป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้นั้นเรียกได้ว่าคงจะจบลงไปแล้ว ตามที่เจอร์เก้นคล็อปได้สารภาพไปแล้วหลังเกมพ่ายเลสเตอร์ซิตี้ แต่ตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าคือเป้าหมายสำคัญ ที่ทีมแชมป์เก่าจะต้องทำให้ได้ ห้า คะแนนที่พวกเขาตามหลังเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับที่สี่นั้น ยังมีความเป็นไปได้สูงกับจำนวนเกมที่เหลืออยู่ แต่เมื่อดูผลงานในลีกสิบนัดล่าสุด กลับเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้ดีกว่าแชมป์เก่าหงส์แดง โดยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้น ชนะได้สามนัดแพ้เจ็ดนัดเก็บไปได้เก้าคะแนน ส่วนลิเวอร์พูลนั้นชนะสองนัดเสมอสองนัดและแพ้หกนัด เก็บไปได้แปดคะแนน แต่อย่างไรก็ตามทีมเจ้าบ้านนั้นแพ้รวดมาสามนัด และทีมแชมป์เก่าก็แพ้รวดมาสี่นัด กลายเป็นว่าทีมเจ้าบ้านที่อยู่ในอันดับบ๊วยของตารางคะแนนนั้นทำผลงานในช่วงนี้ได้ดีกว่าทีมแชมป์เก่าทีมเยือนเล็กน้อย สิ่งที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปต้องตามหาอย่างเร่งด่วนในตอนนี้ ก็คือความมั่นใจ ดังนั้นสามคะแนนจากทีมท้ายตาราง คือสิ่งที่พวกเขาต้องการที่สุดในตอนนี้ เพื่อช่วยเรียกความมั่นใจกลับคืนมา ส่วนทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด การที่พวกเขาอยู่ห่างจากโซนปลอดภัยถึง สิบเอ็ด คะแนน การที่จะมามัวเล่นตั้งรับเพื่อหวังเพียงแค่หนึ่งแต้มในสถานการณ์แบบนี้ คงจะไม่เพียงพอต่อความอยู่รอดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าได้ เกมนี้พวกเขาจะต้องหาจังหวะเปิดเกมแรก เพื่อหวังที่จะเก็บสามคะแนนในเกมนี้ให้ได้ ทำให้เกมนี้น่าสนใจว่าจังหวะบอลจะเข้าข้างใครมากกว่า สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ทางด้านเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเกมนี้นั้น คริสไวเดอร์จะไม่มีสามนักเตะในแนวรับที่ได้รับบาดเจ็บ แจ็คโรบินสัน แจ็คโอคาเนล และจอห์นอีแกน และจะขาดกองกลางอย่างนอร์เวย์เซนเตอร์เบิร์ก ที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมด ส่วนนักเตะที่เหลือพร้อมลงสนาม สภาพความพร้อมของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะยังขาดสามเซนเตอร์แบ็กเช่นเคยเวอร์จิลฟานไดโจโกเมสและโจเอลมาติปและจะยังคงไม่มีสามกองกลางอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมเจมิลเนอร์และฟาบินโยส่วนในรายของดิเอโกโชตาที่เรียกความฟิตได้แล้วนั้นน่าจะมีชื่อบนม้านั่งสำรองในเกมนี้ โดยคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมเป็นดังนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูแรมเดลกองหลังอัมปาดู จาเกียวกา ไบอัน กองกลางบาลดอก ลุนสแตม นอร์วูด เฟรก สตีเวน ส่วนกองหน้าจะเป็นแม็กโกลิตและชาร์ป คาดการณ์สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โอซานคาบัก นาธาเนียลฟิลิป แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางเตียโกอัลกันตาลา จอร์จินิโย วานาดุม และเคอร์ติสโจน ส่วนสามกองหน้าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลา โรเบโตฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีม เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทำสถิติชนะได้สองนัดและแพ้สามนัด ส่วนลิเวอร์พูลนั้นชนะได้หนึ่งนัดและแพ้สี่นัด ผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะได้สี่นัดและเสมอกันหนึ่งนัดครับ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ หากดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลัง เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะดูเป็นรองอยู่เล็กน้อย แต่พอได้เห็นรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของทีมเจ้าถิ่นแล้ว ต้องบอกว่าสาหัสไม่ต่างอะไรกับทีมเยือน เพราะว่าเป็นนักเตะตัวหลักถึงสองราย แถมกำลังเสริมในเกมรับก็ได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีก นั่นหมายความว่ากุนซือคริสไวเดอร์นั้นจะต้องมีการปรับจูนแนวรับกันเยอะพอสมควร ขณะที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลหลังจากที่พวกเขาพ่ายเอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อสองก็น่าจะทำให้กุนซือใหญ่อย่างเจอร์เก้นคล็อปนั้นหัวร้อนหนัก เชื่อว่าในนัดนี้เจอร์เก้นคล็อปจะกระตุ้นลูกทีมหนักเป็นพิเศษ เพื่อให้เก็บสามแต้มปลดล็อกในแมตช์นี้ให้ได้ และการเผชิญหน้ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งอยู่ในอันดับบ๊วยของตารางคะแนนนั้นเรียกได้ว่าไม่น่าจะแข็งแกร่งเท่าไหร่นัก ลิเวอร์พูลน่าจะสามารถผ่านแมตช์นี้ไปได้อย่างสบายๆ เมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆแล้ว เชื่อว่าในนัดนี้ลิเวอร์พูลจะคืนฟอร์มเก่งและสามารถเอาชนะไปได้สำเร็จ คาดการผลการแข่งขันในนัดนี้ ลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งครับ